สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ งานนี้ดำรอดยากครับ ฟันธง ผมฟันธงเลยว่า งานนี้ดำรอดยาก รอดยากจริงๆ FC ผมบอกเลยว่ารอดยากจริงๆครับ คือเรื่องของเรื่อง FC ครับ มันบุกรุกป่าไม้เนี่ย พื้นที่บุกรุกป่าไม้เนี่ยมันหลักฐานมันชัดอะ ชัดว่าของแหลมอีกนะครับ ชัดกว่าของเมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ครับ มันค่อนข้างที่จะรอดยากอะ จริงๆผมดูแล้วค่อนข้างที่จะรอดยาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ทำให้ดำเนี่ยต้องติดได้ นะครับ เพราะฉะนั้นพี่ครับ หลักฐานที่ ดำมันโดนเนี่ยนะครับ มันค่อนข้างที่จะมัดตัวทุกคน นะครับ มันค่อนข้างที่จะมัดตัวมันเอง เพราะฉะนั้น ผมดูแล้วรอดยากพี่ครับ ผมดูแล้วน่าจะรอดยากครับมันไปไม่เป็นนะพี่ครับ คือ ทั้งแมคโครทั้งคลิปของเจ้าของที่ ทั้งภาพรถไถ ภาพในการปลูกนะครับ ภาพในการปลูกนะครับ มันดูแล้วมันรอดยากทุกคนนะครับ ผมดูแล้วมันรอดยากมากๆ เพราะฉะนั้นใครจะว่าไอ้ดำรอด กดหนึ่งมาดิ ใครว่าดำไม่รอดกดสองมานะครับ ใครว่าดำรอดกดหนึ่ง ไม่รอดกดสองมานะครับ ผมดูแล้วนะครับ ไม่น่าจะรอดนะสิ นะครับ ผมดูแล้วไม่น่าจะรอด เพราะอะไรสิครับ องค์ประกอบมันชัด นะ องค์ประกอบมันค่อนข้างที่จะชัด เพราะฉะนั้นทุกคน ผมมองแล้วแม่งรอดยาก นะครับ แล้วผมบอกเลยว่าการที่แม่งริ้วล้อออกมาอย่างเงี้ย ริ้วล้อดำออกมาอย่างเงี้ย มันทำให้พังหมดเลยนะครับ ทุกคน ทำให้ดำนี่โดนเละนะทั้งที่ดำมันมีแผลอยู่แล้วเรื่องป่าไม้ แล้วคุณยังมาเล่นเรื่องป่าไม้เนี่ยมันทำให้ดำเนี่ยถูกขุด นะครับมันทำให้ดำถูกขุด นะครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าดำเนี่ยนะครับต้อง รับผลหนักอะนะครับ รับผลกรรมอย่างหนักกับเรื่องนี้เลย นะครับ เพราะฉะนั้น ทุกคนรอติดตามดูว่าเรื่องนี้นะครับ จะจบอย่างไร ใครจะแน่ที่จะต้องติดคุก เรื่องบุกรุกป่า ผมไม่เคยเห็นใครที่มันรอดนะทุกคนไม่เคยเห็นใครที่รอดในเรื่องคดีบุกรุกป่า ผมไม่เคยเห็นรอดนะครับ ดำรอดนี่มันก็ปาฏิหาริย์แล้วทุกคนนะอย่างน้อยก็รอลงอาญาแหละ นะครับ อย่างน้อยก็ต้องรอลงอาญาแหละทุกคน นะครับ ผมไม่เคยเห็นมีใครรอดนะครับ ทุกคน เพราะฉะนั้น พวกมึงหลอกตัวเอง นะพวกไอ้โล้น นะครับพวกไอ้โล้นพวกไอ้ ป้าบานอย่างเงี้ยผมดูแล้วแม่งหลอกตัวเองทั้งนั้นเลย นะครับ เพราะฉะนั้น อีดำไม่รอดก็บอกว่ารอดทั้งที่หลักฐานมันชัด นะครับ ทั้งที่หลักฐานมันชัดเจนก็พยายามพูดเอาใจ FC ตัวเอง นะครับก็เหมือนกันครับ ที่เราพูดถึงเรื่องที่ของน้าแป้งเนี่ย เราบอกว่ารอดมันก็หาว่าเราเนี่ยพูดเอาใจ นะครับอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งมันไม่ใช่ นะมันไม่ใช่ เลย นะครับ ก็ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วยครับวันนี้ผมเชื่อว่า คนที่จะนอนไม่หลับคือดำ ดำกินไม่ได้นอนไม่หลับแน่นอน นะครับผมเชื่ออย่างนั้น นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับ โปรดติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดให้ดีๆนะครับคนที่มันจะรอดน่ะ คือคนที่ไม่ได้บุกรุกป่า แต่ FC คิดว่าดำบุกรุกป่าไหมล่ะ นะครับตอนนี้ก็เป็นการทำคอนเทนต์หาเงินหอยโล้นนะครับทุกคน ก็ปล่อยมันหาไปใครที่โง่ๆโอนให้ก็โอนไป นะใครที่แบบ หลงคารมไปโล้นก็โอนได้ครับโอนเข้าไปเลยครับนะโอนเข้าไปเลย นะครับโอนเข้าไปเลย นะครับ ก็ ใครทำดีก็ได้ดีครับใครทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีนะครับตอนนี้ริ้วล้อมันก็ออกมาทำให้ ดำเนี่ย แย่ ผมบอกเลยว่าดำแย่ ดำเจอศึกหนักแน่นอน นะครับดำเจอศึกหนักแน่นอน นะครับก็ฝ่ายคิดพิจารณาด้วยนะครับ ก็ FC ครับก็รอติดตามดูครับว่าใครจะได้รับกรรมหนักกว่ากัน ระหว่างดำกับแป้ง นะครับรอติดตามชมได้เลย นะครับรอติดตามชมได้เลยนะครับไม่ต้องไปรอชาติหน้าครับ นะครับก็ รอติดตามชมครับใครอยู่ใครจะไป ส่วนตัวผมเองอะผมมองเลยว่า ดำมารอดยาก ผมพูดเลยว่าดำมารอดยากส่วนตัวผมเองนะ งานนี้มันรอดยังไงพี่มันนั่งเป็นหลักฐานมันมัดตัวขนาดนี้ นะครับ ถูกต้องไหมครับ หลักฐานมันมัดตัวขนาดนี้มันจะรอดยังไงอะแอะ นะครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับทุกคนโปรดติดตามให้ดีๆว่า ผมมองเลยว่าสิ่งที่แป้งออกมาพูดเนี่ยนะครับ มันก็มีเหตุผลของมัน นะครับใครที่จะไปเอาผิดมันเนี่ยหลักฐานก็ต้องชัด จริงๆ ถ้าหลักฐานไม่ชัดนะครับ ผมบอกเลยว่าพวกคุณถูกเด้งถูกฟ้องกลับแน่นอน นะครับ นะ FC ครับนะ คือ ผมเชื่อว่าแป้งอ่ะมันน่าจะเอาตัวรอดได้ทุกคน FC ไม่ต้องห่วงหรอกครับแป้งเอาตัวรอดได้ นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับนะ ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แป้งพูดอ่ะมันค่อนข้างที่จะเชื่อได้พี่ครับนะค่อนข้างที่จะเชื่อได้แล้วก็ ผมมองเลยว่านะครับงานนี้คือดำมันรอดยากทุกคนมันก็พยายามที่จะแก้เกี้ยวเรามองรู้ครับเกมนี้ออกมาไง นะครับอะไร นะครับ ก็ ในเรื่องนี้ผมมองเลยว่ามัน ไม่มีอะไรหรอกครับของแป้งอ่ะมันก็ทำคอนเทนต์ของเงิน ทำคอนเทนต์หาเงินไป แต่ละคนแต่ละคนนะครับพี่ครับก็ เราก็รู้กันอยู่แล้วครับว่าไอ้พวกนี้นะครับมันทำคอนเทนต์ นะครับเพื่อที่จะหาเงิน หากินไปวันๆนะครับหาเงินหากินไปวันๆมันไม่มีอะไรเลยสิครับ มันไม่มีอะไรที่ เรียกอะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรที่น่าวิตกกังวลนะครับ จริงๆ นะครับมันไม่มีอะไรน่าวิตกกังวล นะครับ เพราะฉะนั้นสิครับมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดนะครับมันไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่เราคิดเพราะฉะนั้นทุกคน ผมบอก FC แล้วว่าวันนี้นะครับสิ่งที่แป้งทำอยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้กลัวอะไรเพราะว่ามันเชื่อมั่นในหลักฐานที่มันมี แป้งก็ไม่ได้กลัวสิครับนะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมดูแล้วนะครับผมดูแล้วงานนี้แป้งรอด นะ ผมดูแล้วไงแป้งก็รอดนะครับ นะครับไม่มีอะไรมากมายสิครับ ทำคอนเทนต์กันไปวันๆนะครับครับไปทาง นะครับทำคอนเทนต์ไปวันๆนะครับไม่น่าจะมีอะไรน่าวิตกกังวลอะไรนะครับทุกคน ก็โอเคครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้สิครับนะช่วงนี้อาจจะมีคลิปน้อยนิดนึงนะสิครับเพราะว่า ผมมีงานนะครับที่ต้องทำอาจจะไลฟ์สด นะอาจจะไลฟ์สด ก็อาจจะทำคลิปลงวันอาหารคลิป10คลิปก็ ขอบคุณทุกคนนะพี่ครับนะ คลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับจบคลิปนะครับไว้เพียงนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับก็ฝากติดตามด้วยพี่ครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะครับ ลงคลิปไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่พีต่อไปนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ